สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนนะคะ ตลาดในที่สุดนะคะก็ย่อตัวลงมาตามระเบียบหลังจากที่เกิดสัญญาณลบมาช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยถือว่าลบทั้งกราฟรายวันแล้วก็ intraday เลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราปรับแนวรับลงมาที่ หนึ่งสี่สามศูนย์ และ หนึ่งสี่สองศูนย์ ตามลำดับนะคะ แล้วก็ถ้ามีการดีดตัวขึ้นระหว่างวันก็ยังแนะนำขึ้นขายเช่นเดิมนะคะ แนวต้านก็คือ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ และ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ จุดค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว TOP นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยยกตัวขึ้นมาได้นะคะ แล้วนอกจากจะไม่หลุด low เดิมแล้วยังมี อี เอ็ม เอ สองร้อย วันรองรับไว้อีกชั้นหนึ่ง ดูแล้วก็มีโอกาสที่จะทดสอบแนวต้านเดิมก็คือ หกสิบหก และ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้ตามลำดับนะคะ สัญญาณหนุนก็จะมีจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นและระยะกลางที่ให้สัญญาณมาแล้วระดับหนึ่งนะคะ ตัว TNH นี่เดินหน้าขึ้นมาแรงด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้าหลายเท่าตัว แล้วก็เครื่องมือพร้อมใจกันส่งสัญญาณซื้อนะคะ แนวโน้มถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว แนวรับจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทสลึงนะคะ ต้าน สี่สิบ กับ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ และ cut loss ที่ สามสิบหก บาทสลึงค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัว TSR หรือว่าเทียนสุรัตน์นะคะ ตัวนี้เนี่ยกราฟแท่งเทียนฟื้นตัวขึ้นด้วย volume หนาแน่นหลังจากที่ลงมาใกล้ low เดิมที่เคยลงมาเมื่อต้นปีนะคะ สัญญาณซื้อมีจาก Modify Stochastic ที่เกิดขึ้นภายในเขต Oversold มาเป็นเวลานาน แนวรับก็จะอยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ ต้าน ห้าบาทเก้าสิบห้า กับ หกบาทสิบห้า สตางค์ และ Cut Loss ที่ ห้าบาทหกสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ